อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับเรื่องของ joint venture เป็นกลยุทธ์ความร่วมมือแบบร่วมทุนครับเป็นลักษณะของธุรกิจสองธุรกิจจะเป็นธุรกิจสายการบินสองเจ้ามารวมกันแล้วก็เปิดธุรกิจใหม่ เปิดสายการบินใหม่หรือจะเป็นธุรกิจสายการบินกับธุรกิจอื่นๆมาร่วมกันเพื่อเปิดบริษัทใหม่ Joint Venture ถูกใช้เยอะในธุรกิจการบินครับเราเอาสายการบินหลักๆของประเทศหนึ่งไปร่วมมือกับภาคเอกชนของอีกประเทศหนึ่งแล้วก็เปิดสายการบินแอร์เอเชียเอาเงินทุนจากมาเลเซียมาร่วมมือกับกลุ่มชินคอปแล้วก็ถูกขายให้ไอ ถูกขายให้สิงคโปร์นะตอนนี้ก็ซื้อกลับมาก็บอกว่าเรามาเปิดไทยแอร์เอเชียไทยไลออนแอร์เอาเงินทุนจากอินโดนีเซียมาร่วมมือกับนักธุรกิจในประเทศไทยแล้วก็เปิดไทยไลออนแอร์ลักษณะแบบนี้เป็นการเอาสองกิจการหรือสองบริษัทมาร่วมมือกันมาทำความร่วมมือแล้วก็มาเปิดธุรกิจในต่างประเทศก็ถูกใช้เยอะในประเทศที่ระบบเทคโนโลยีระบบเงินทุนยังไม่ดีพอสายการบินยักษ์ใหญ่ในหลายๆประเทศก็ไปลงทุนสร้างความร่วมมือแล้วก็เปิดสายการบินขนาดย่อมนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ joint venture รูปแบบความร่วมมืออีกรูปแบบหนึ่งที่เมืองไทยไม่ค่อยเห็นนะเราเรียกกันว่า license licensing arrangement เป็นความร่วมมือในเรื่องของการให้ใบอนุญาตตกลงในเรื่องของการให้ใบอนุญาตเป็นความร่วมมือในเรื่องของการจัดทำธุรกิจการบินระหว่างสองบริษัทนะครับขอใบอนุญาตในการบินในประเทศหนึ่งเช่นยกตัวอย่างมันมีสายการบินของตุรกีชื่อว่า Atlas Jet ของตุรกีอยากทำตลาดในเมืองไทยเขาบอกว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวในยุโรปเนี่ยนั่นคือประเทศไทยเป็นหลักแล้วเขาอยากทำเป็น charter flight บินจากอิสตันบูลบินจากตุรกีมาประเทศไทยปัญหาคือไอ้ตัว Atlas Jet เนี่ยไม่ได้สิทธิ์ในการบินในประเทศสิ่งที่เขาทำคือเขามาซื้อ license ของ Business Air แล้วก็ทำความร่วมมือมาซื้อ license ของสายการบินในประเทศที่เป็น charter flight แล้วก็ทำความร่วมมือทำบินร่วมกันไอสายการบิน Business Air ต้องซื้อเครื่องบินมาเองใหม่ๆเอาเครื่องบินจากฝั่งของ Atlas Jet เนี่ยมาทำใหม่เอานักบินเอาพนักงานต้อนรับมาทำในเมืองไทยผมทำงานให้กับบริษัทของตุรกีตัวนี้ Atlas Jet เนี่ยแล้วก็มาใช้ฐานในเมืองไทยในการบิน เขาไม่มี license ก็อย่างที่บอกก็คือซื้อ license จากสายการบิน local สายการบินพวก charter flight บ้านเราเนี่ยแหละครับแล้วก็ซื้อ license มาแล้วก็เปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนชื่อเป็นไทยเจ็ตแล้วก็บินบินได้สองปีแล้วก็เจ๊งไปไม่เจ๊งหรอกเขาก็ย้ายฐานนี่คือลักษณะของ licensing ในเมืองนอกทำเยอะนะในอเมริกาทำเยอะคือคุณมี license ในการบินอยู่แล้วมี license ในมีใบอนุญาตในการได้เส้นทางการบินอยู่แล้วแล้วคุณไม่สามารถบินได้ก็มีสายการบินอื่นมา take over ไป นะครับ ความร่วมมือแบบพันธมิตรของสายการบินครับ Airline Alliance ครับ เป็นการสร้างแนวร่วมระหว่างสายการบินเพื่อลดการแข่งขัน เหมือนกับไอตัว Strategic Alliance แบบเมื่อกี้นะ เขาบอกว่าความร่วมมือแบบนี้มันถูกใช้ถูกพัฒนาขึ้น แล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างสายการบิน โดยมีกิจกรรมที่ทำมีอะไรบ้าง อันแรกทำ code sharing Code sharing คือการจัดตารางเที่ยวบินโดยใช้รหัสเที่ยวบินร่วมกันนะครับ เช่น ผมต้องการบินไปอเมริกา ผมใช้โค้ด ที จี ไล่ยาวไปเลยครับ จากเมืองไทยไปที่ญี่ปุ่น จากญี่ปุ่นต่อไปอเมริกา แต่เวลาจากญี่ปุ่นต่อไปอเมริกา ผมไม่ใช้เครื่องของการบินไทยแล้ว ผมใช้เครื่องของ เอ เอ็น เอ แทน แต่ยังใช้โค้ดบินของการบินไทยอยู่ เวลาคุณบินในในปัจจุบันคุณจะเห็นว่าเฮ้ยหลาย ๆ สายการบินจะมีโค้ดที่เป็น slash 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 ไว้ เยอะไปหมดเลย เวลาไปดูในสนามบินคุณจะเห็นว่า บี เอ สักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนจาก บี เอ เป็น Qantas เป็น คิว แซด อะไรก็ว่าไปเนาะนี่คือลักษณะของการใช้เที่ยวบินร่วมกัน Airline Alliance มีความร่วมมือในการขายในการขยายตลาด ต้องทำการขายให้สายการบินของ partner ด้วย เช่น ถ้าลุฟทันซ่าบอกว่าเขาไม่มีออฟฟิศที่ประเทศไทยสมมุตินะ แล้วเขาทำเป็นเป็น Alliance กับการบินไทยลุฟทันซ่าก็บอกว่าถ้าอยากจะซื้อตั๋วลุฟทันซ่าให้ติดต่อกับเคาน์เตอร์ของการบินไทย นี่คือลักษณะ ถ้าสิงคโปร์แอร์ไลน์ไม่มี sales office ในประเทศไทย บอกให้การบินไทยทำให้ได้ไหม แล้วก็หักหัวคิวไป นี่คือลักษณะ แต่การทำความร่วมมือในด้านการขายเนี่ยในปัจจุบันมันมันเกิดความร่วมมือตัวนี้น้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะทำการตลาดร่วมกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจุบันคุณไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านเคาน์เตอร์ขายตั๋วแล้ว ไม่ได้ซื้อผ่าน sales agent แล้ว คุณซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านอินเทอร์เน็ตหมดละ ซื้อผ่านระบบออนไลน์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะซื้อสายการบินไหนคุณก็เช็คเข้าไปในระบบของคุณแล้วมันก็จะลิงก์ซื้อให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้ sales agent ละตัวต่อมาครับอันนี้สำคัญการสร้างตารางการบินร่วมกัน นอกจากทำ code sharing แล้วเส้นทางการบินมันจะต้องต่อเนื่องกันด้วย เชื่อมโยงกันได้ด้วย สายการบินที่เป็น Star Alliance สายการไม่ใช่ Star Alliance สายการบินที่เป็นพันธมิตรกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตาม ถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะ เวลาเขาบิน แล้วเขาจะต้องเชื่อมโยงเครื่องของเขาเองเนี่ย ระยะเวลาในการเชื่อมโยงมันจะใกล้เคียงกัน มันจะทำให้ผู้โดยสาร transit ไม่นาน นี่คือข้อได้เปรียบของเขานะผนึกตารางการบินเข้าไว้ไว้ร่วมกัน มีการให้บริการภาคพื้นดินร่วมกันครับ ที่นาริตะพนักงานของ เอ เอ็น เอ มาให้บริการเป็น ground staff เป็นพนักงานต้อนรับแทนที่พนักงานของการบินไทย ไม่ต้องมีพนักงานการบินไทย เขาใช้ฝูงบินร่วมกันใช้เครื่องบินร่วมกัน นี่คือรูปแบบคือลักษณะ อันนี้ไม่สอนไม่ได้ครับ ก็บอกว่าในการจัดการการขนส่งทางอากาศเนี่ยในปัจจุบันเขาเน้นการบริหารจัดการการขนส่งทางอากาศที่เป็น Hub and Spoke การจัดการขนส่งแบบ Hub and Spoke เป็นการใช้การขนส่งที่เชื่อมโยงจุดศูนย์กลางเข้าไว้ด้วยกัน ที จี Hub ศูนย์กลางการขนส่งของสายการบินไทยอยู่ที่สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิเป็น hub ของการบินไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศของ Japan Airlines hub ของ Japan Airlines อยู่ที่ไหนที่นาริตะโตเกียวนี่คือลักษณะ hub เป็นศูนย์กลางแล้วก็กระจายไปตามที่ hub หมายถึงการกำหนดจุดศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งเชื่อมโยงระบบโลจิสติกเข้าไว้ด้วยกัน ในธุรกิจการบิน hub ก็กลายเป็นศูนย์กลางพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพื่อเชื่อมโยงในเรื่องของธุรกิจการบินเข้าไว้ด้วยกัน สุวรรณภูมิกลายเป็น hub ในประเทศไทยเวลาคนต้องการกระจายตัวไปไหนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะต้องมาลงที่สุวรรณภูมิ เราเอาสุวรรณภูมิก็ดีดอนเมืองก็ดีกลายเป็น base แล้วก็เอา base ตัวนี้กระจายการขนส่งคนไปตามจุดต่างๆ Spoke หมายถึงเส้นทางในการเชื่อมโยงกิจกรรมโลจิสติกกับจุดศูนย์กลางของพื้นที่ ถ้านิยามสองอันนี้ไม่เข้าใจดูภาพนี้ กรุงเทพหรือสุวรรณภูมิเป็น hub ของ ที จี ที จี ใช้ hub ตัวนี้กระจายผู้โดยสารไปยังพื้นที่ต่างๆ ไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตไปฮานอยไปย่างกุ้ง ไอจุดสีเหลืองๆเป็นจุดที่เป็น spoke ลุฟทันซ่ามีแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันเป็น hub แล้วก็เอา hub ตัวนี้กระจายไปยังที่ต่างๆ ไปยังบูดาเปสต์ไปยังสตุตการ์ดไปยังฮัมบูร์กในขณะที่ Japan Airlines มีโตเกียวเป็น hub แล้วก็กระจายไปพื้นที่ต่างๆ เช่นเดียวกับ คิว เอฟ คิว เอฟ คือ Qantas นะมีซิดนีย์เป็น hub แล้วก็กระจายไปพื้นที่ต่างๆ อาหรับอิมิเรตส์มีดูไบเป็น hub ครับกระจายไปพื้นที่ต่างๆ นี่คือลักษณะ ข้อดีของอสิ่งที่คุณจะต้องดูในข้อนี้นะ ผมออกสอบด้วยนะ Hub and Spoke เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องดูในข้อนี้คือ การมี hub การขนส่งแบบ hub กับ Spoke เนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรสิ่งที่คุณจะต้องดูเพิ่มเติมนะ การขนส่งแบบ Hub and Spoke มันมีข้อดีข้อเสียยังไงอ่ะลองดูหน่อย Hub เป็นจุดศูนย์กลางของสายการบินครับ โดยส่วนใหญ่ในประเทศไหนๆเมืองหลวงนั้นก็จะเป็น hub แล้วก็สายการบินประจำชาติก็จะเป็นสายการบินที่อยู่ใน hub นั้นๆ เป็นเจ้าของบ้านแหละผมเรียกว่าเจ้าของบ้าน อย่างที่ผมบอกไปคือสายการบินไหนที่เป็นเจ้าของบ้าน ราคาค่าตั๋วจะต้องแพงกว่าสายการบินอื่นๆเสมอ อันนี้เป็นกฎของ ไอ อาตา เพื่อการแข่งขันที่เป็นไปอย่างได้ นะครับ ในกระบวนการจัดการโลจิสติกระบบการขนส่งแบบ Hub to Hub จากจุดตัวหนึ่งไปจาก hub ที่หนึ่งไป hub อีกที่หนึ่งจะเป็นการขนส่งในปริมาณที่มาก มันเอาคนจากหลาย ๆ ที่มารวมกันแล้วก็ส่งไปเพื่อกระจายคน ไอ้ hub ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกับ ดี ซี ในการขนส่งสินค้าทำหน้าที่เหมือนกับ ดี ซี ในการขนส่งสินค้า เช่น ผมอยากจะไปลอนดอนไปฮีทโธรจากกรุงเทพ บ้านผมไม่ได้อยู่กรุงเทพบ้านผมอยู่ ราช ผมก็ต้องวิ่งตรงมาที่กรุงเทพ ผมอยู่เชียงใหม่ ผมก็ต้องวิ่งตรงมาที่กรุงเทพก่อน ผมอยู่หาดใหญ่ ผมก็ต้องวิ่งตรงมาที่กรุงเทพก่อน ผมอยู่ที่ไหนก็ตามในประเทศไทยถ้าผมอยากจะไปลอนดอน ผมต้องบินตรงมาที่กรุงเทพ กรุงเทพหรือสุวรรณภูมิก็จะกลายเป็น hub เป็นจุดศูนย์กลาง รวบรวมคนจากหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปที่ลอนดอน พอไปถึงลอนดอนผมไม่อยากจะจบอยู่ที่ฮีทโธรที่ลอนดอน ผมอยากจะไปที่สกอตแลนด์ต่อ ผมก็ต่อจากลอนดอนไปสกอตแลนด์ นี่คือลักษณะของการกระจายตัว อธิบายในเชิงโลจิสติกนิดนึงสิครับ จากสุราษฎร์มากรุงเทพคุณจะใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ขนาดเล็ก จากหาดใหญ่มากรุงเทพคุณใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เที่ยวบินจากสุราษฎร์มากรุงเทพ เที่ยวบินจากหาดใหญ่มากรุงเทพ เที่ยวบินจากอุดรจากเชียงใหม่มากรุงเทพมีความถี่มากหรือน้อย มาก ความถี่มากนี่มันหลายรอบมันเล็กไง มันก็สามารถส่งคนได้หลายรอบ แต่เที่ยวบินจากกรุงเทพไปลอนดอนจะมีความถี่มากหรือน้อย น้อย เครื่องบนเครื่องบินหรือยานพาหนะที่ใช้จะมีขนาดใหญ่ขนาดเล็กระหว่างกรุงเทพไปลอนดอน ใหญ่ขึ้นไอตัว Hub and Spoke มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในเรื่องของกิจกรรมโลจิสติก ออกแบบยานพาหนะในการขนส่ง ออกแบบความถี่ในการขนส่ง ออกแบบรูปแบบในการขนส่ง ในธุรกิจการบินเราก็เลยใช้ตัวนี้ครับในการออกแบบ การบินไทยเลยมีเครื่องบินหลายประเภทเพราะเขาต้องการเสิร์ฟทั้ง hub ทั้ง spoke บินจาก hub ไป hub จาก hub ไป spoke ได้ นะครับ